ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย ขพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 211 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้ราคาทองคำลงมาสร้าง Double Bottom อีกครั้งหนึ่งนะครับ และในที่สุดครั้งนี้ก็ทำสำเร็จนะครับ คือ break neckline เนี่ยบริเวณ 1735 แล้วก็พุ่งยาวขึ้นไปถึง 1760 เลยนะครับ นับว่าเป็นการขึ้นที่เยอะมากๆเลยนะครับในวันเดียว ดังนั้นนักลงทุนที่คิดจะเข้ามาในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะรอให้มันย่อลงมาก่อนนิดนึงจะปลอดภัยกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับมันเบรกเส้นแนวโน้มขาลงที่มันลงมาตลอดหลายสัปดาห์นี้ไปเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นถ้ามันไม่สร้างจุดต่ำใหม่และ break high ล่าสุดบริเวณ 1765 ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นการ confirm แนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีข่าวบวกเข้ามาแล้วล่ะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้ นั่นก็แปลว่าเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้ดีอย่างที่คาดการไว้นะครับ นั่นก็เลยทำให้ความกังวลว่าจะขึ้นดอกเบี้ยภายในปีหน้านี้เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนออกไปก่อน นั่นก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยปรับตัวลดลงมาครับเมื่อคืนนี้ และค่าเงินดอลลาร์เองก็นิ่งๆไปเลยด้วย นี่ก็จะเป็นประเด็นที่ช่วยหนุนให้ทองคำขึ้นมาได้ในวันนี้นะครับสำหรับในวันนี้ออโรราเราให้แนวต้านไว้ที่ 1760 ถึง 1765 แนวรับที่ 1740 ถึง 1730 stop loss เมื่อหลุด 1730 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ